43พวกเองไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ
โอ้ค่ะ
สาธุ สาธุ
643ลูกเอ้ย
สาธุ
รีบมาเอา
สาธุจ้า
บวชอาทิตย์หนึ่ง ไม่ได้รับปากเพื่อเฮ็ดให้เพิ่นซื้อ
ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็คล้ายๆว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้มาหาครูบาอาจารย์เนาะเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นได้โทรหามื้อนี้ จะมาไหว้ ครับจะมาไหว้ปู่แสนสิรินาคานาคราชครับผม เป็นปู่ดำเป็นพญานาคเก้าเศียรอยู่ที่หน้ากุฏของปู่388นี่แหละครับ ล่าอีกหลังจากที่ไหว้นี้เสร็จกา เดินทางไปที่ ศาลอากงสองเก่าหรือว่าปู่เจกครับปู่ย่าตายายอยู่ทางด้านพุ่นเนาะได้ยินพระอาจารย์ว่า แม่ย่าเพิ่นจะพาไปขอเอาครับผมไปขอเอาน้ำก็เป็นอาม่าครับผม เป็นอาม่าไม่ใช่เป็นบ่แม่นอากงครับ เพราะว่าจะเป็นอาม่าเพิ่นว่าจะให้อยู่5-6 งวดครับเฮา ต้องรอถาเบิ่งน้ำกันครับว่าจะแม่นจริงหรือบ่เนาะแต่ว่างวดนี้จะถือว่าเป็นงวดแรกครับที่ไปขอเอาน้ำอาม่าเนาะ เดี๋ยวถาเบิ่งไปพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้ให้อยู่ที่ ศาลปู่แสนสิรินาคานาคราชก่อนครับผม นี่บอกครับลูกศิษย์ลูกหามาตามเต็มวัดเลยครับมื้อนี้
เปิดวาจาด้วยลูกหลานไม่รู้ ถ้าไม่พูดออกมาแล้วลูกหลานจะรู้ได้ยังไง ลูกหลานมีแต่คนโง่ๆเนอะไม่มีคนฉลาดเลย เปิดวาจาให้ลูกหลานหน่อย อ่ะถามทีนี้
ย่าว่ามีปัญหาอะไรจะถามปู่
อันนี้ในร่างแม่ย่านะคะ ปู่ดำใช่ไหม แล้วที่นัดรวมตัวกัน ให้ปู่นัดรวมตัวกันนี่ทั้งลูกทั้งหลานทั้งแม่ย่ามาครบแล้ว วันนี้จะมีอะไรให้
ได้โชคได้ลาภ
ได้โชคได้ลาภสาธุค่ะ
ได้สมบัติ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกปรารถนา
สาธุสาธุสาธุ
อยากได้อะไรลูกเอาไปหมดเลยนะ พ่อมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูก อยากให้ลูกได้ทุกคน ดีใจ
ดีใจ
ดีใจที่ลูกหลานมาทุกคน ดีใจมาก
สาธุค่ะ ปู่พูดตามตรงนะ ถ้าปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานก็จะได้เข้ามาบ่อยๆเนี่ยมอเตอร์ไซค์มาตั้งไกลเนี่ยใครจะมาถึงอ่ะ โหไกลมากเลย
รู้ลูกหลานลำบาก
ปู่ประทานให้เร็วๆหน่อย
ได้
สาธุค่ะสาธุ ปู่แล้วได้ไรงวดเนี้ย จะได้เอาไปคำนวณไว้
35
สาธุค่ะ 35 สาธุสาธุสาธุ
สาธุ 35ครับท่านผู้ชม
โปรดภัยลูกหลานในเถอะปู่เอ้ยเห็นแต่มีคนทุกข์คนยากได้นี่
35ครับ35
6 4 3 6 4 3
พวกเองไม่รู้เรื่องหรือไง
โอ้
ค่ะค่ะสาธุจ้าปู่สาธุ
สาธุ สาธุ
6 4 3ลูกเอ้ย
สาธุสาธุ
รีบมาเอา
สาธุจ้า
35 และ 6 4
ก็ลูกหลานโง
ได้ทุกคนได้ทุกค่น
ปู่ลูกหลานโง
ไม่โง่ลูกไม่โง่ไม่โง่
่ โอ
ลูก้แม่ลูกพ่อได้ทุกคนลูกแม่ลูกพ่อได้ทุกคน
โอ้สาธุสาธุ
วันนี้เราดีใจ ดีใจที่มา พ่อดีใจแม่ลูกดีใจทุกคนเลย มีคนทอดทิ้งกับแม่ไม่มีใคร
ไม่ทอดทิ้งหรอกปู่ไม่ทอดทิ้งหรอกค่ะ
ปู่เอ้ยลูกหลานสิมายามดูอยู่ดอก
พยายามมาอยู่แต่ว่ามันไกลเนาะ
วันศีลวันพระก็เฮ็ดดอกไม้มาให้อยู่
เรารู้อยู่ แต่ ไม่มีใครสนใจเราเลย
ไม่จริงหรอกปู่ไม่จริงไม่จริงย่ายังคิดถึงปู่ตลอดเลยยังไปหากันอยู่เลยจะทิ้งกันได้ไง ก็นี่ไงให้สัจจะว่าจะมาถวายให้ก็คือมาถวาย
ก็นั่นไง ดีใจแล้ว แต่ก่อนไม่มีใครมาลูกหลานไม่มีใครมา
ก็ลูกหลานเป็นมนุษย์ลูกหลานก็ต้องทำหน้าที่ของมนุษย์ด้วยเข้าใจไหมคะปู่ลูกหลานเป็นมนุษย์ก็ต้องทำหน้าที่ของมนุษย์ อีกส่วนหนึ่งก็คือทำหน้าที่ของลูกหลานของสายยาน แต่มนุษย์มันต้องกินต้องใช้ปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต ก็ต้องมาพึ่งปู่นี่แหละให้ปู่ให้โชคให้ลาภเอาสมบัติเก่าให้ลูกหลานใช้ มาขอปู่ไงคะ
จ้า
สาธุค่ะ
ได้กันทุกคนลูกหลาน
สาธ
สาธุุ
ปู่มาแล้วก็รักษาร่างกายของกายสังขารนี้ให้หายจากอาการ สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในร่างกายด้วยนะคะ
สาธุ
ค่ะรักษาร่างกายนี้ให้ดีด้วย
เราทรมาน
ไม่มีใครทิ้งปู่หรอกค่ะไม่มีใครทิ้งปู่
ร่างกายสังขารนี้ มีแต่เขาทำร้าย
ปู่ก็ต้องช่วยให้เขาเข้มแข็ง ปู่ต้องช่วยเขาสิปู่ไม่อยู่แล้วปู่ต้องช่วยเขา ช่วยร่างกายนี้ให้แข็งแรงเข้มแข็ง
ตกลง เราจะเข้มแข็ง เพื่อลูกเพื่อหลานของเราข้างหน้า จะได้มีอยู่มีกินร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เราจะไม่ทอดทิ้งกัน
สาธุค่ะสาธุ ลูกหลานนี่จะมาครบทุกคนไหมคะต่อไปข้างหน้า
มาครับทุกคน ที่นี่จะไม่มี ใครมาย่ำกายมีแต่ลูกหลาน บริวารเต็มไปหมด แล้วก็เจริญรุ่งเรือง
ปู่ต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมคะนี่ ปู่อยากให้ทำอะไร
ไม่มี ดีแล้ว
จะถามอีกไหมคะ
ร้านก็บ่มีหยังดอกปู่ขอว่าให้ตัวปู่บอกนี่เอาอันนี้ ให้ลูกให้หลานเนาะมาโปรดมาไปลูกหลานอีหลีนั่นล่ะ
ตอนนี้มาเปิดทรัพย์นะ
ค่ะ
ค่ะ
เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภ
ค่ะ
องค์แม่ธรณีท่านก็มา
จ้ะ
ทำมาเปิดให้ทุกๆคน
แล้วที่พ่อปู่พูดว่าถึงเวลาแล้วนี่คือความหมายคืออะไรครับ
ถึงเวลาแล้ว ที่เราทุกคนลูกหลานจะได้มารวมกัน เป็นหนึ่งเดียว จะมาร่วมสร้าง ที่วัดแห่งนี้ ลูกหลานเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เวลา
หมดคำถามแล้วค่ะปู่
ข้างหลังนั่นเลย ก็
ข้างหลังมีอะไรถามไหม
ถามแล้วก็มีเสียงแล้วก็บนจะร้องไห้
คือพอพูดว่าไม่มีใคร ที่นี่ พอเข้ามาวัดเราไม่ค่อยได้ขึ้นมาบนนี้มัน คือยืนอยู่ไกลแล้วก็ว่าปู่ร้านกลับเลยนะคะมัน
ไม่มีใครทิ้งหรอกปู่
เหนื่อยนึกถึงตัวเองไงแล้วก็บริวารอีก
ไม่ทิ้งกันหรอกแต่ว่าอุปสรรคของคน
แล้วก็พวงมาลัยอย่างที่ว่าตั้งแต่เรามาตั้งแต่ทำโอ้ยแม่ก็เลยไม่ได้เกี่ยงเลย
มันก็ต้องทำหน้าที่ของมนุษย์ด้วย ค่อยๆคลายค่ะค่อยๆคลาย
ร้านก็ พูดออกมา ก็เลยมือมันขาดหายมัน ขาดอะไรก็ได้
ลูกหลานขอน้อมรับเอา
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีเนาะครับเนาะ วันนี้แม่ย่าเพิ่นเดินทางมาจากภูสิงห์ครับเพิ่นก็มาทวงสัญญาเพิ่น ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่แสนสิริเคยขอนำแม่ย่ากับแม่ย่าเนาะ แม่ย่าอำเภอภูสิงห์ครับเพิ่นก็จะเฮ็ดให้ทุกอย่างบัดนี้แม่ย่าเพิ่นก็มาทวงสัญญาบอกว่าให้เปิด ขุมสมบัติให้ลูกให้หลานให้ญาติหรือว่า กลุ่มลูกศิษย์ลูกหานี่ล่ะได้มีโชคมีลาภกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็ยังที่ ปู่เพิ่นมาบอกล่ะครับ เป็น35แล้วก็643 35 643เนาะครับผมท่านใดชื่นชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผม พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามหรือว่าเข้ามาชมในช่องสตาร์ดา channel ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมมันหมานกันสู่ทุกคนไปละครับ
เราก็ได้ เยอะอยู่เยอะ มันไปถึกเลขดังเพิ่นไง เราก็เลย
อันนี้ก็เลขดังเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอ
เลขของแม่น้ำหนึ่ง643ตรงเลย ฟัน643เลยแม่น้ำหนึ่ง
เหรอ